โอ้โห วาสนาออกดอกอีกแล้วฮะช่อที่สองสำหรับต้นนี้นะ นะ ช่อแรกนุ่นออกไปแล้วฮะนะ มีลูกด้วยนะนะสามารถเอาลูกไปเพาะได้ด้วยนะ นี่ฮะโอ้ยหอมมากๆเลย เนี่ย เดินผ่านตรงนี้กลิ่นหอมฟุ้งเลยต้องเข้ามา นี่แหละหน้าหนาวก็จะมีดอกไม้สวยๆหอมๆอย่างนี้แหละ เนี่ยดอกวาสนาครับผม ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ ดอกไม้ยามราตรีกับน้าเล็ก มาตามกลิ่นฮะ กลิ่นหอมๆเนี่ยเดินผ่านมาแล้วหกกลิ่นมัน หอมหอมชื่นใจจริงๆเนี่ย ดอกไม้ หน้าหนาวเนี่ยก็จะมีประจำนะ นี่ สวยมากๆเลยดอกวาสนาครับผม เมื่อก่อนหน้านั้นนะ หลายเดือนแล้วก็ มีออกดอกไปชุดหนึ่งนี่นี่ แถมยังติดลูกด้วยเนี่ยลูกก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะใครที่อยากจะ ลองเพาะดูนะให้เขาสุกก่อนนะนี่ฮะ มีลูกนะสามารถที่จะเอาไปเพาะได้ นะเล็กเคยเพาะแล้วนะ เกิดก็ต้นสวยงามดีเหมือนกันนะ วันนี้ก็พามาชมดอกอีกชุดหนึ่งของเขา ทั้งสวยทั้งหอมอะนะดอกวาสนา ให้เราดูสีที่เนี่ย เรานึกถึงไข่แมงดาไหมฮะเนี่ย ไข่แมงดานาฮะเนี่ย แบบนี้เลยที่เราเจอในรังของ แมงดานานะ ไข่เป็นแบบนี้แหละ วันนี้เขาออกดอกสวยจริงๆฮะ ทั้งสวยทั้งหอม เขาบอกว่าเป็นไม้มงคลนะใครที่ปลูกไว้แล้วออกดอกมันจะมีโชคฮะจะมีโชคมีลาภ นะก็แล้วแต่ความเชื่อนะ ก็ไม่ว่ากันนะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่ะเดี๋ยวชมกันใกล้ๆใกล้ๆเห็นไหมฮะ
มาชมดูใกล้
นี่ดอกเขาเนี่ย เป็นออก สีขาวๆนะ กลีบดอกที่เป็นเปลือกดอกเขาเนี่ยมันเป็นสีออก โทนน้ำตาลฮะนะ สวยมากๆครับสวยมากๆ นี่แหละดอกไม้หน้าหนาวสวยๆหอมๆส่วนใหญ่ดอกไม้ที่บานกลางคืนนะ ดอกจะหอม เพราะว่า สัตว์หรือแมลงที่บินยามค่ำคืนอาจจะมองไม่เห็นนะ มันก็เลยมาตามกลิ่นนะ กลิ่นของเขานี่ มาช่วยผสมเกสรให้นะทำให้มีลูกนะขยายพันธุ์กันต่อไป อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ